สวัสดีครับ วันนี้ช่องlongdooของเรานะครับ ก็ จะมาแนะนำนะครับ น้ำราคาประหยัดนะครับ ที่ มีขายอยู่ตามข้างถนนทั่วๆไปนะครับ น้ำนี้ก็คือยี่ห้อดิโอเชี่ยนนะครับ เป็นน้ำดื่ม 4 แพ็ค100นะครับ มีขายอยู่ตามข้างทางนะครับ แถวถนนทั่วๆไปนะครับ มีจำหน่ายนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตสมุทรปราการนะครับ ที่เยอะหน่อยนะครับที่เห็นนะครับ ซึ่งน้ำนี้ก็รสชาติ ก็พอใช้ได้นะครับ ก็อร่อยดีนะครับ แล้วก็ เป็นน้ำดื่มที่มีอย.ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็ มีทั้งขวดเล็กขวดใหญ่นะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ซื้อมาทานนะครับ แล้วก็ลอง ทานขณะวิ่งออกกำลังกายนะครับ ซึ่งถ้านำไปแช่เย็นก็รสชาติก็อร่อยดีนะครับ แต่ถ้ากินเปล่าๆก็จะ รสชาติจืดๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ พอใช้ได้นะครับสำหรับยี่ห้อน้ำดื่มดิโอเชี่ยนนะครับ ก็มีจำหน่ายทั่วๆไปนะครับ ตามริมถนนตามร้านค้าในซอกในซอยใน เขตสมุทรปราการนะครับ ในเขตที่ผมอยู่นี้นะครับ ก็ราคาประหยัดจริงๆนะครับ ก็แนะนำกันได้นะครับ ถ้าใคร อยากจะซื้อน้ำดื่มในราคาประหยัดนะครับ ในยุคนี้นะครับ ก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ที่ขายตามข้างทางนะครับ ก็แนะนำยี่ห้อนี้เลยครับดิโอเชียนนะครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ที่ผมไว้วางใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ